สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Monkey Man นะครับ เป็นหนังเรื่อง หนึ่งในสัปดาห์นี้ที่ทางเราก็ได้รับเชิญจากทาง UIP Thailand ให้ไปรับชมรอบสื่อมานะครับ เรื่องนี้ก็เป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของ Dev Patel ที่มาแนวแอคชั่นเลย แล้วก็ได้โปรดิวเซอร์เป็น jordan peele นะครับ ถ้าสมมติพูดถึง jordan peele คุณก็จะรู้จักจากทั้ง Get Out Nope แล้วก็เรื่อง Us นะครับก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ ตามล้างแค้นผู้มีอำนาจในเมืองเมืองใหญ่ เมืองเมืองหนึ่งใน ประเทศอินเดียนะครับสำหรับผมแล้วหลังดูจบที่มันเป็นหนังที่แบบ ถามว่ามันมันไหมมันมันครับมันมันแต่ว่ามันมันแบบเวียนหัวด้วยการที่มันใช้ shaky cam ค่อนข้างเยอะ พอมันใช้ shaky cam เยอะมันส่ายไปส่ายมาเกิดอาการเวียนหัวชัดเจนครับ คือ ไม่ได้บอกว่า choreography หรือว่าแบบการศิลปะการต่อสู้ในเรื่องอ่ะมันไม่ดีนะศิลปะการต่อสู้ในเรื่องอ่ะมันดีมันละเอียดสู้กันมันดิบเถื่อน เลือดสาดเราได้เห็นแบบ ทุกรูปแบบแต่ว่าเรื่องนี้มันจะเน้นแบบ การต่อสู้แบบระยะประชิดอ่ะอารมณ์ประมาณแบบมือเปล่าอ่ะมีดบ้างแบบขวานบ้างแล้วก็อีกมากมายครับคือมันเน้นมือเปล่าซะมากกว่า ถามว่ามันมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ใช้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติใครดูหนังแนวนี้มาเยอะก็อาจจะมีเดาได้กันบ้างครับคือ ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆนะหนังเรื่องนี้มันมีปัญหาที่การตัดต่อซะส่วนใหญ่ในมุมมองผมนะครับคือการตัดสลับไปสลับมาย้อนอดีตมันค่อนข้างมีเยอะทำให้เรารู้สึกว่า บางช่วงก็ขาดตอนบางช่วงก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องตัดฉับไปที่ฉากย้อนอดีตขนาดนั้นนะครับ ก็มาที่ข้อเสียกันก่อนเลยแล้วกันข้อเสียสำหรับผมแล้วคือตัวหนังมันอย่างที่บอกครับมันตัดต่อค่อนข้างเวียนหัว เวลาฉากแอคชั่นมันถ่ายทำเหมือนถ่ายด้วย shaky cam ยกตัวอย่างเช่นในหนังเจสันบอร์นนะครับเจสันบอร์นอันนี้คือพออนุโลมได้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของการใช้เทคนิค shaky cam นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ shaky cam มันมีน้อยลงเรื่อยๆแล้วอะ มันไม่ได้เน้นไปที่ shaky cam เท่าไหร่แล้วสำหรับหนังแอคชั่นทั้ง John Wick Nobody แล้วก็อีกมากมายครับคือมันไม่ได้เน้น shaky cam แล้วเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันด้วย เอาจริงๆเนื้อเรื่องในเรื่องเนี้ย ผมรู้สึกว่าบทมันก็ไม่ได้ดูยากอะไรมากมายบทง่ายๆมันพอจะเดาได้บ้างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการตัดต่อของเรื่องนี้คือผมพูดถึงมุมกล้องที่มันมี shaky cam ไปแล้วนะคือ ผมก็ต้องพูดถึงตัวการตัดต่อแบบฉากย้อนอดีต เรื่องนี้มันมีค่อนข้างเยอะอยู่ครับเลยทำให้รู้สึกแบบ ตัดอารมณ์ขาดไปก็มีครับ คือมันขาดขาดกันเกิน มันไม่ได้รู้สึกแบบ perfect ขนาดนั้นน่ะ ผมก็รู้สึกเสียดายว่าแบบโหถ้าสมมติตัวหนังอ่ะมันตัดดีๆกว่านี้หรือว่าไม่มีมุมกล้องที่เวียนหัวกว่านี้ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันจะน่าจะเป็นประสบการณ์ที่เข้าไปดูแอคชั่นที่คุ้มทุนกว่า 10 ล้านได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วเอาจริงๆครับ คือบางฉากอะ เราอาจจะรำคาญตัวละครบ้าง แล้วก็บางฉากเรารู้สึกว่า มันรู้สึกไม่ค่อยน่าติดตามบ้าง ก็มีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เยอะ พอประมาณ แล้วก็มันอาจจะมีแบบโมโมบ้าง ผมรู้สึกว่ามันก็ปล่อยผ่านได้ครับ เพราะว่านี่คือหนังแอคชั่น แล้วก็ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างแล้วกันครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้ขอยกให้ตัวนักแสดงอย่าง dev patel ที่เรื่องนี้เขียนบทเอง produce เอง แล้วก็เล่นเองด้วย ถ้าสมมุติใครได้ติดตามเขามาตั้งแต่ Slumdog Millionaire คือหลังจากนั้นมาผมก็ติดตามเรื่อง Lion คือเรื่อง Lion ก็เล่นดีนะ แต่ว่าเรื่องนี้หนังแอคชั่นจ๋าๆที่เขาเล่นแบบจริงๆจังๆเลยอะแล้วรู้สึกว่าบางฉากเนี่ย พอเราเห็นการเข้าคิวบู๊อะมันดูค่อนข้างดีนะ แล้วก็งานภาพครับ งานภาพการจัดสีจัดแสงของหนังเรื่องนี้ ด้วยทุน 10 ล้านผมรู้สึกว่าใช้คุ้มมาก บางฉากเนี่ยมันถ่ายทอดวัฒนธรรมของอินเดียเข้ามาได้ดีมากครับ เรื่องนี้จะเป็นการพูดถึงแบบชนชั้น ซึ่งเป็นผมรู้สึกว่าเป็นการใช้งานภาพเกี่ยวกับชนชั้นที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าดนตรีประกอบเรื่องนี้ก็สามารถส่งเสริมทำให้หนังเนี่ย เหมือนเราหลุดไปอยู่ในบรรยากาศของประเทศอินเดียจริงๆครับ ประเพณีแบบวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับหนุมานบ้างอะไรบ้าง เก็บตรงนี้ออกมาได้ดีครับทำให้เรารู้เรื่องทำให้เรารู้เกี่ยวกับ lore หรือว่าแบบความเชื่อของตัวละครในเรื่อง แล้วก็คนอินเดียในเรื่องนี้ แล้วก็ อีกอย่างที่ผมรู้สึกเลยคือ dev patel เนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นคนอินเดียแบบอินเดียแท้นะ คือเขาเป็นคน อังกฤษนะ แต่ว่าคือบางฉากเนี่ยมันอาจจะมีแบบติดสำเนียงอังกฤษอยู่บ้าง สำเนียงแบบ British อยู่บ้างอะ มันก็มีให้เห็นบ้าง แต่สำหรับผมแล้วเรื่องนี้มันมีค่อนข้างน้อยครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวหนังเรื่องภาคหนังเรื่องนี้ทำได้ค่อนข้างดีคือความจริงจังครับ ความจริงจังปกติหนังแอคชั่นเนี่ยบางจุดมันก็อาจจะเน้นแบบ comedy บ้าง เรื่องนี้คือมันจริงจังแล้วมันจริงจังเลยไม่ได้หลุดโทนจน ออกทะเลซะมากมาย เรารู้สึกว่านี่เป็นการเล่าที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็การเล่าเรื่องผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเล่าเหมือนเกมอ่ะ <laughs> คือบางช่วงอ่ะผมนึกถึงเกมแบบ มันเป็นเกมที่ ผมเชื่อว่าคุณก็น่าจะเคยเห็นผ่านโฆษณานะ อย่าง Mafia City ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ไม่ได้รับตังค์มาโฆษณานะแต่สำหรับผมผมนึกถึงแบบเกม Mafia City จริงๆอ่ะ คือเราจะได้เห็นแบบการไต่เต้าของตัวละครที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยทำให้ผมนึกถึงเกมนี้ แล้วผมรู้สึกว่าการถ่ายทำฉากแอคชั่นผมรู้สึกว่าทำออกมาค่อนข้างดีเลยครับ คือมันอาจจะไม่ได้แบบ perfect แบบเหมือน John Wick แต่ผมรู้สึกว่าการดีไซน์ฉากผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ production design คือจริง ๆ แล้วอ่ะ เอาจริง ๆ แล้วเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีสถานที่หรือว่า setting เยอะมากมายครับ ถามว่ามันมีเยอะไหม มันก็พอมีบ้าง แต่สำหรับผมแล้ว ผมรู้สึกว่ามันคุมสเกลของตัวหนังได้ดี ท่ามกลางความที่ตัวหนังอ่ะมันต้องเล่าในเมืองใหญ่ด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะไปถ่ายทำที่อินโดนะ ไม่ได้ไปถ่ายทำที่ตัวอินเดียเองนะครับ แล้วก็มี Easter egg ที่ผมรู้สึกว่าใส่มาได้ค่อนข้างดี ถ้าสมมติใครดูหนังแอคชั่น ผมเชื่อว่าบางจุดมันจะมี Easter egg สำหรับคุณครับ แล้วก็เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ได้รับเรท 18 นะครับ ผมรู้สึกว่าใช้เรท 18 ออกมาได้คุ้มพอสมควรเลย แล้วถ้าสมมติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการก็ Monkey Man ก็เท่ากับ John Wick เวอร์ชันอินเดีย บวกด้วย The White Tiger ของทาง Netflix ที่เป็นหนังที่เสียดสี วัฒนธรรมของฝั่งอินเดียในเรื่องชนชั้นนะ แล้วก็บวกกับเจสันบอร์นด้วยการตัดต่อที่มีความ shaky cam อยู่ค่อนข้างเยอะครับ สรุปแล้ว Monkey Man เนี่ยเป็นหนังที่สำหรับผมผมค่อนข้างชอบเลยนะ แม้มันจะตัดต่อแบบโอ้โหเวียนหัวพอสมควร แต่ว่าต้องยกเลยว่าผู้กำกับ dev patel เนี่ยคือเขาถ่ายทอดแล้วก็มีมุมมองในการสร้างฉากที่ออกมาน่าสนใจและมีความ cinematic อยู่ในนั้น ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติเรื่องนี้ไปฉายในสตรีมมิ่งอ่ะคือยอมรับว่ามันก็เวียนหัวแหละ แต่ผมรู้สึกว่าพอมาฉายในโรงแล้วอ่ะงานภาพบางฉากอ่ะสวยจริงๆนะ แม้ยอมรับว่าการตัดต่อมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดนตรีประกอบในเรื่องก็มีเทคโนมีสไตล์แบบของฝั่งอินเดียใส่เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามันมีลูกเล่นในเรื่องค่อนข้างเยอะด้วยครับ ก็ Monkey Man 16 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ